Bianca นะคะ ซึ่งเป็นสาขาใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ อยู่ที่ iconsiam ชั้น 6 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย คอนเซปต์ร้านนี้เขาก็น่ารักมากนะ เป็นบ้านหลังที่ 2 คือให้ feel เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่อิตาลีอะไรเงี้ย เหมือนกินข้าวอยู่ในบ้านเพื่อน พร้อมกับความสวยของที่นี่คือเขาอยู่ติดแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยา คือเราสามารถมองเห็นวิวสวยๆได้เลย มาพร้อมกับบรรยากาศสุดโรแมนติก สามารถมาทานข้าวกับคนพิเศษก็ได้ หรือว่าจะมากับครอบครัวก็ได้ นี่ค่ะ อาหารน่าทานมาก แล้วคือหอมมาก แล้วทั้งหมดนี้คือแบบเป็น original ของอิตาลีเลยนะคะ และนอกจากเมนูของที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีนี่เป็นขนมปังซึ่งเป็น complimentary ของที่ร้านนะคะ ก็จะมีให้ทานแล้วก็เติมได้เรื่อยๆเลยค่ะ ร้านนี้คือเขาใส่แบบเครื่องแน่นเน้นๆทุกอย่างดูแบบน่าทานหมดเลย แล้วก็เขาทำเส้นทำพาสต้าทำพิซซ่าคือแป้งทุกอย่างคือแบบทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ อร่อยมาก มาถึงเมนูของหวานกันแล้วค่ะ นี่ก็เป็น signature ของที่ร้านนะคะ คือช็อกโกแลต Dolce Vita นะคะ นี่เรามาต่อที่อันนี้ค่ะ Bianca ทีรามิสุค่ะ มีอะไร crispy crispy นิดนึงด้วยอ่ะ อร่อยจัง หอม การมาที่ Bianca นะคะ ไม่ใช่แค่การที่มาทานอาหารอิตาเลียนเท่านั้น แต่เป็นการได้มาสัมผัสประสบการณ์ความอบอุ่นในรูปแบบของอิตาลีเลยนะคะ พร้อมกับวิวบรรยากาศสวยๆของริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับรสชาติอาหารที่เยี่ยมที่คุณจะไม่มีวันลืมแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะมาเช็คอินความอร่อยแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่ Bianca ชั้น 6 iconsiam ค่ะ